นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ก็ขอสวัสดีกับญาติโยม ที่เข้ามา ถวายทานสร้างปัจจัยของตนนะ วันนี้ ก็จะนำเรื่องของสามเณรที่ถูกยักษ์เข้าสิงบ้าง ให้มาเราก็มารู้จัก ยักษ์เข้าสิงคนได้ นะยักษ์เข้าสิงคนได้เทวดาทั้งหลายก็เข้าสิงคนได้ ก็จะมีเหตุของเขานะ เรามาฟังเรื่องราวกันดูกันแล้วกันแล้วโยมก็ลองพิจารณาตามเรื่องราว ที่เกิดขึ้น เรื่องนี้มาใน สังยุตตนิกายสคาถวรรค ในยักขสังยุต ใน สูตรที่4ชื่อ สานุสูตรว่าด้วยสามเณร ถูกยักษ์สิง ในสมัยหนึ่งนั้นนะพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน นะ เป็นอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ตั้งอยู่ในเมือง ตั้งอยู่ในกรุงสาวัตถี ในขณะในสมัยนั้นเนี่ย บุตรของอุบาสิกาคนหนึ่งเนี่ยชื่อว่าสานุ ได้ถูกยักษ์เข้าสิง นะได้ถูกยักษ์เข้าสิง ครั้งนั้นแหละอุบาสิกานั้นเนี่ยก็ล่ำไรลำพัน แล้วก็กล่าวคาถาว่า ฉันได้สดับต่อ พระอรหันต์ทั้งหลายว่าชนเหล่าใด เข้าอยู่อุโบสถ อันประกอบด้วยองค์8ตลอดดิถีวันที่14ที่15และที่8แห่งปัก ทั้งตลอด ปาริหาริกปัก ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ ยักษ์ทั้งหลาย ย่อมไม่เล่นกับชนเหล่านั้น บัดนี้ ฉันเห็นวันนี้ยักษ์เล่นกับสามเณรสานุ คือถ้าเกิดบุคคลเนี่ยอยู่รักษาอุโบสถศีลตลอดนะ ในแรม8ค่ำ14ค่ำ15ค่ำเนี่ยตลอดเวลาเนี่ย พวกยักษ์เนี่ย จะไม่เข้ามาเล่นด้วยคือจะไม่เข้ามาเข้าสิง นะคนกลุ่มนี้ ยักษ์ก็เลยกล่าวว่าอันนี้เป็นคาถาที่เขาคุยกันก่อนนะ ยักษ์กล่าวว่า ท่านได้สดับต่อพระอรหันต์ทั้งหลายว่า ชนเหล่าใด เข้าอยู่อุโบสถ อันประกอบไปด้วยองค์8ตลอดดิถีที่14ที่15และที่8แห่งปัก ทั้งตลอดปริหาริกปัก ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ ยักษ์ทั้ง หลาย ย่อมไม่เล่นกับชนเหล่านั้นเป็นการชอบ ท่านพึงบอกสานุ ผู้ฟื้นขึ้นแล้วว่า ยักษ์สั่งคำนี้ไว้ว่า ท่านอย่าได้กระทำกรรมอันลามก ในที่แจ้งและที่ลับ ถ้าท่านจะกระทำกรรมอันลามกไซ ถึงท่านจะเหาะหนีไป ก็ไม่พ้นจากความทุกข์นะ ครั้งนั้นเนี่ยสามเณรสานุฟื้นขึ้นมาแล้วกล่าวว่า โยม ญาติและมิตรทั้งหลาย ย่อมร้องไห้ ถึงคนที่ตายแล้ว หรือยังเป็นอยู่แต่หายไป โยม ยังฉันให้เห็นอยู่ โยมยังเห็นฉันอยู่ ไฉนโยมจึงร้องไห้ อุบาสิกาจึงกล่าวว่า ลูกเอ๋ย ญาติและมิตรทั้งหลายย่อมร้องไห้ ถึงคนที่ตายแล้ว หรือยังเป็นอยู่แต่หายไป แต่คนใดละกามทั้งหลายแล้วจะกลับมาสู่กามนี้อีก ลูกรัก ญาติและมิตรทั้งหลายย่อมร้องไห้ถึงคนนั้น เพราะเขาเป็นอยู่ต่อไปอีกก็เหมือนตายแล้ว แน่พ่อ ท่านยกเรายกท่านขึ้นจาก เท่าลึงที่ยังร้อนระอุอยู่แล้ว ท่านอยาก จะตกลงไปสู่เท่าลึงอีก แน่พ่อ เรายกท่านขึ้นจากเหวแล้ว ท่านอยากจะตกลงไปใน เหวอีก เราจะโพธนาแก่ใครเล่าว่า ขอท่านจงช่วยกัน ขอความเจริญจงมีแก่ท่าน ประดุจสิ่งของที่ขนออกแล้ว จากเรือนที่ถูกไฟไหม้ แต่ท่านอยากจะเผา มันเสียอีก ก็คือเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นก็คือสามเณรเนี่ยถูกยักษ์เข้าสิง แต่ ทำไมสามเณรจึงถูกยักษ์เข้าสิงนะอันนี้ที่อ่านมาให้ฟังเนี่ย เป็นการสนทนากันระหว่างอุบาสิกากับยักษ์ แล้วก็สามเณร กับอุบาสิกานะเป็นการสนทนากัน มาดูเรื่องราว ข้อว่าถูกยักษ์เข้าสิงเนี่ยท่านเล่าว่า บุตรนั้นเป็นบุตรคนเดียวของอุบาสิกาครั้งนั้นเนี่ย นางให้บุตรนั้นเนี่ย ได้บรรพชา ในเวลาที่เป็นหนุ่ม บุตรของนางเนี่ยชื่อว่าสานุ นะเมื่อบวชแล้วเนี่ยก็ได้ชื่อว่า สานุสามเณร ตั้งแต่เวลาบรรพชาแล้วเป็นผู้ที่มีศีลเป็นผู้ที่ถึงพร้อมด้วยวัด เป็นสามเณรที่ประพฤติวัดได้ดีมากนะ สามเณรเนี่ยได้ทำวัดแก่ อาจารย์อุปัชฌาย์ และพระอาคันตุกะเป็นต้น ในวันที่8ของเดือน ลุกขึ้นแต่เช้าเข้าไปตั้งน้ำ ไว้ในโรงน้ำ กวาดโลงฟังธรรม ตามประทีปประกาศฟังธรรมด้วยเสียงอันไพเราะ พวกภิกษุทราบกำลังของสามเณรนั้น จึงเชื้อเชิญว่า พ่อเณร จงกล่าวบท สรพัญญะเถิด สามเณรนั้นเนี่ยไม่นำอะไรมาอ้างว่า ลมเสียดแทงหัวใจของผมหรือเป็นโรคไอกล รบกวน ได้ขึ้นสู่ธรรมะทันที ไม่ได้กล่าวอ้างเลยนะพอภิกษุว่าให้เณรเนี่ย สวดบทสารพัญญะก็คือสวดบทมนต์นั่นแหละแต่เป็นทำนองสารพัญญะ เณรก็ขึ้นลุกขึ้นไปนั่งบนธรรมาสน์เลย แล้วก็กล่าวบทสารพัญญะนั้น เหมือนอย่างแม่น้ำคงคา ในอากาศ ให้ตกลงมาอยู่ฉะนั้น ลงมากล่าวว่าขอส่วนบุญ ในการสวดสารพัญญะนี้ จงมีแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าเถิด นะคือหลังจากสวดมนต์เสร็จแล้วเนี่ยก็ลงมาก็อุทิศกุศลนั้นเนี่ย ให้กับบิดามารดา ส่วนมารดาของมารดาบิดาของสามเณรนั้นเนี่ย ไม่รู้ว่าส่วนบุญนั้นสามเณรให้แล้ว ก็มารดาของสามเณรในอัตภาพก่อนนั้นมีอยู่ก็คือเกิดเป็นนางยักษินี นางนั้นเนี่ยได้มาพร้อมกับพวกเทวดา ฟังธรรมแล้วจึงกล่าวว่า ลูก ข้าพเจ้าขออนุโมทนา ส่วนบุญอันสามเณรให้แล้ว ก็คือว่า สามเณรเนี่ยเกิดมาเป็นมนุษย์ตอนนี้ใช่ไหม มีบิดามารดาอยู่ ตอนที่สามเณรสวดมนต์สารพัญญะทำนองสารพัญญะเสร็จแล้วเนี่ย ก็อุทิศให้กับบิดามารดา แต่บิดามารดาที่เป็นมนุษย์เนี่ยไม่รู้ ไม่รู้ว่าสามเณรอุทิศให้ แต่มีมารดาของสามเณรเนี่ยในอัตภาพอื่น ที่เป็นแม่ของสามเณรเนี่ย ได้รู้ก็เลยอนุโมทนา ว่าลูก แม่อนุโมทนาบุญ ตรงนี้แหละคือนางยักษินีเนี่ยก็คือแม่ของสามเณรเนี่ยในอดีต ก็ธรรมดาพวกภิกษุผู้ถึงพร้อมด้วยศีลย่อมเป็นที่รักของโลกพร้อมทั้งเทวโลกด้วยประการฉะนี้ เหล่าเทวดามีความละอายมีความเคารพในสามเณรนั้น ย่อมสำคัญสามเณรนั้นเหมือนกับท้าวมหาพรหม และเหมือนกองไฟ ได้ยกนางยักษินีนั้น ขึ้นเป็นที่เคารพคือแม่ของสามเณรในอดีตนั่นแหละก็คือที่เป็นยักษินีเนี่ย ก็ถูกเทวดาพวกยักษ์ด้วยกันเนี่ย ให้ความเคารพให้ความเกรงใจด้วยเพราะความเคารพและเกรงใจในสามเณรนั่นแหละ จึงได้ยก นางยักษินีนี้เนี่ยเป็นที่เคารพด้วย แล้วก็ดูแลด้วยความเคารพในสามเณรได้ให้อาสนะน้ำ ก้อนข้าวอันล้ำเลิศแก่นางยักษินี ด้วยสำคัญว่าเป็นมารดาของสานุสามเณรดังนี้แหละ ในสถานที่ฟังธรรม และใน ยักขสมาคมเป็นต้น พวกยักษ์ผู้มีศักย์ใหญ่ เมื่อได้พบนางยักษินีนั้นแล้ว ก็จะหลีกทางให้ แล้วก็ลุก จากอาสนะให้ มารดาของ สามเณรในอัตภาพอื่นก็ได้อานิสงส์ของสามเณรด้วย ครั้งนั้นเนี่ยสามเณรเนี่ยถึงความเจริญ มีอินทรีย์แก่กล้า ถูกความไม่ยินดี บีบคั้น เมื่อไม่อาจจะบรรเทาความไม่ยินดีได้ จึงปล่อยให้ผมยาวแล้วก็เล็บยาวลุงลัง ทั้งสบงและจีวรก็สกปรกเหลือเกิน ไม่บอกแก่ใครๆนะสามเณรเนี่ยเกิดความเบื่อหน่ายบวชมานาน ก็เลยเกิดความเบื่อหน่ายอยากจะสึก ไม่บอกแก่ใครๆเลยถือบาตรและก็จีวรเนี่ยไปยังประตูเรือนของมารดา แต่ผู้เดียวเท่านั้น อุบาสิกาผู้เป็นมารดาเห็นสามเณรแล้วไหว้ได้กล่าวว่าลูก เมื่อก่อนเจ้ามาในที่นี้เนี่ย มาพร้อมกับอาจารย์ อุปชายะ ครูอุปชา หรือมากับภิกษุหนุ่มและสามเณร แต่ทำไมวันนี้ เจ้าจึงมาแต่ผู้เดียวเล่า สามเณรนั้นน่ะบอกความเป็นผู้กสันก็คือเป็นผู้ที่อยากจะสึกนะ บอกกับมารดาว่าบอกว่าตนเนี่ยอยากจะสึก อุบาสิกาเป็นคนมีศรัทธา ได้แสดงโทษในการอยู่ครองเรือน โดยประการต่างๆแล้วกล่าวสอนสามเณรอยู่ตลอดเวลา เมื่อไม่อาจจะให้สามเณรนั้นยินยอมได้ คิดว่ากะไรเสีย สามเณรจักกำหนดแม้ตามธรรมดาของตนได้ จึงชักชวนกล่าวว่า ลูกเจ้าจงหยุดอยู่จนกว่าแม่ จะจัดข้าวยาคูและพัดให้แก่เจ้า คือสามเณรอยากจะบวช แต่แม่เนี่ยก็พยายามจะพูด ทักท้วง แล้วก็พูดถึงโทษในการออกจาก ในการอยู่เรียน นะพูดถึงโทษต่างๆเมื่อไม่สามารถที่จะ กล่าวให้สามเณรเปลี่ยนใจได้เนี่ย ก็เลยออกอุบายอย่างหนึ่งว่า ให้อยู่รอสักพักนึงก่อน เดี๋ยวแม่เนี่ยจะไปทำอาหาร มาถวาย แล้วก็แม่จัดถวายผ้าที่พอใจแก่เจ้า ผู้เดิมยาคูทำภัตกิจเสร็จแล้ว แล้วจึงจัดอาสนะถวายก็คือจัดที่นั่งให้กับเณรเนี่ยให้นั่งรออยู่ก่อน แล้วตนเองเนี่ยก็เข้าไป ทำอาหาร อุบาสิกานั้นเนี่ย ได้จัดข้าวยาคูและของขบเคี้ยว ถวายเสร็จแล้วเพียงครู่เดียวเท่านั้น ต่อมานางคิดว่า จะให้จัดพัดให้พร้อม นั่งซาวข้าวอยู่ในที่ไม่ไกล ในขณะนั้นนั่นเอง นางยักษินี ซึ่งเป็นมารดาในอดีตนะ นั้นลำพึงอยู่ว่า สามเณรได้อาหารอะไรในที่ไหนหนอแล เมื่อไม่ได้รู้ว่าสามเณรนั้นนั่งแล้ว เพราะจะสึก จึงคิดว่า สามเณรอย่าพึงให้ความละอายเกิดขึ้นในระหว่างเทวดาของเรา เราจะ ไปทำอันตรายในการสึกของสามเณรนั้น มาแล้วก็เข้าสิง บีบคอ ให้ล้มลงที่พื้น สามเณรนั้นน่ะมีในตาเหลือก น้ำลายไหล ดิ้นอยู่ที่พื้นนั้นเพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า บุตรชื่อว่าสานุของอุบาสิกาถูกยักษ์สิงแล้ว ก็คือนางยักษินีเนี่ยรู้ว่าสามเณรจะสึก ก็เลยมีความคิดว่าถ้าสามเณรสึก ความเคารพในหมู่เทวดา ที่มีกับตนนั้นน่ะก็จะเสียหายไป ก็เลยจะไปทำลาย ไม่ให้สามเณรนั้นน่ะสึกได้ก็เลยไปเข้าสิงแล้วก็บีบคอสามเณรนั่นแหละ ตามนั้น อุบาสิกาเนี่ยเห็นอาการแปลกนั้นของบุตรก็รีบมาโดยเร็วได้กอด บุตรนั้นไว้แนบกับอก ให้นอนอยู่บนขา ชาวบ้านทั้งสิ้นก็มาแล้วก็ทำพิธี มีการพลีกรรมเป็นต้น ก็เหมือนกับเราทุกคนเนี่ยเวลามีใครเข้าสิงเนี่ยทุกคนก็มาช่วยกันใช่ไหมเอาคนผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามา เอาพวกหมอผีมาแล้วก็มาช่วยกันทำพลีกรรมทำอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อ ให้ผีที่สิงเนี่ยให้ออกจากร่างใช่ไหมให้มีการกระทำแบบนั้น โยมรับอุโบสถศีลกันตอนไหน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตอนเช้า ใช่ไหมเป็นตอนเช้าพอตกกลางคืนตกเย็นเนี่ยโยมก็ลาอุโบสถ แต่การอยู่ปริหาริกปักเนี่ย เขาจะต้องมีการ รับก่อนวันแรม14ค่ำ15ค่ำแล้วก็8ค่ำหมายความว่า ถ้าพรุ่งนี้ เป็นวัน14ค่ำ วันที่13ก็คือวันนี้เนี่ย เขาก็จะมีการเตรียมการก่อนช่วงเย็นก็คือมีการอาบน้ำเสร็จแล้วก็ชำระฟัน แล้วก็สมาทานอุโบสถศีลเลย ในวันที่13พอเช้ามาวันรุ่งขึ้น ก็เป็นวันที่14เนี่ย พอรุ่งขึ้นปุ๊บก็เป็นวันที่14ก็เป็นการรักษาอุโบสถตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้น จนกระทั่งไปถึง พระอาทิตย์ขึ้นอีกวันหนึ่ง ซึ่ง เป็นวันแรมหนึ่งค่ำไม่ใช่เรารับวันที่13ใช่ไหม14ก็เป็นวันอุโบสถ15ก็เป็นอุโบสถ แล้วไปจนถึงวันที่1พระอาทิตย์ขึ้นของวันที่1นั้นแหละ จึงลาสิกขา อย่างนี้เนี่ยก็เป็นการรักษาอุโบสถศีล ตลอดคืนกับวันนะก็คือ รับก่อนแล้วก็ไปส่ง เอาหลังจากวันอุโบสถนั้นแบบนี้ ถ้าเป็นวันแรม8ค่ำล่ะ วันแรม8ค่ำก็ไปรับวันที่7แล้วก็ถือวันที่8ไปลาเอาวันที่9แบบนี้อันนี้เป็นการรักษา อุโบสถศีลนะที่บริบูรณ์คือตลอด1วันกับ1คืน ถ้าเป็นวันที่14 15ก็จะรักษา3วัน ก็คือรับวันที่13รับวันที่13แล้วก็รักษาวันที่14กับ15ไปส่งวันที่1เนี่ยวันที่1ออกอย่างนี้ อันนี้คือเป็นลักษณะท่านอธิบายว่าพวกมนุษย์คิดว่าเราจะทำการรับและส่งอุโบสถดิถี8จึงสมาทานองค์อุโบสถในวันที่7พอวันที่9 วันที่9ก็ส่ง เมื่อจะทำการรับและส่ง ในดิถีวันที่14และ15ก็สมาทานวันที่13นี้เป็นวัน ปาติกบฏนะเมื่อมนุษย์คิดว่าพวกเราจะทำการส่ง การอยู่จำพรรษาเป็นผู้รักษาอุโบสถเป็นนิจกึ่งเดือน ระหว่างปรวนาทั้งสองหมายความว่าในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยโยมก็ สามารถ สมาทานอุโบสถตลอดพรรษาได้นะ เป็นการรักษาตลอดพรรษาเลยก็สมาทานช่วงใดช่วงหนึ่งนะแต่ก็ อย่าให้น้อยกว่า15วัน หมายความว่า ในช่วงเข้าพรรษาเนี่ย เราอาจจะไม่มีเวลา เราก็ตั้งใจเนี่ยว่าจะในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเราจะรักษาอุโบสถศีลตลอด เข้าพรรษาแต่ถ้าเราทำไม่ได้2อาทิตย์สุดท้ายเนี่ย หรือ กึ่งเดือนสุดท้ายเนี่ยก่อนวันปรวนาเนี่ยเราก็สามารถรักษาได้ แบบนี้อันนี้เป็นการรักษาอุโบสถศีลในช่วงเข้าพรรษา ก่อนวันปรวนาในลักษณะแบบนี้ นางยักษินีเนี่ยเมื่อสิงร่างของนาง ของสามเณรแล้วเนี่ย จึงได้กล่าวในทำนองเช่นเดียวกับที่วาสกนั้นกล่าวไว้ นางยักษินีกล่าวว่า ถ้าเณรนั้นจะเหาะหนีไปเหมือนนก แม้อย่างนั้นก็จะไม่พ้นไปก็จะพ้นไปไม่ได้ ก็แลครั้งกล่าวอย่างนี้แล้วจึงปล่อยสามเณร เมื่อสามเณรเลิมตาขึ้น มารดาได้สยายผมร้องไห้เสกสะอื้น สามเณรนั้นไม่รู้ว่า ตนเองนั้นถูกอมนุษย์เข้าสิง ก็สามเณรแลดูอยู่คิดว่า เมื่อก่อนเรานั่งบนตักบนตั่ง แล้วมารดานั่งซาวข้าวอยู่ในที่ไม่ไกล แต่เดี๋ยวนี้เรานั่งอยู่บนพื้นส่วนมารดาของเรานั้นน่ะนั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ แม้ชาวบ้านทั้งสิ้นก็มาประชุมกันแล้ว นั่นอะไรกันหนอแล ทั้งที่นอนนั้นแหละ ก็ กล่าวคาถาถามไปเหมือนกับถามไปว่า ทำไมคนอื่นเขาร้องไห้กันเนี่ย ถึงคนตาย หรือว่า ถึงคนที่ยังไม่ตายเนี่ยแต่หายไป แล้วทำไม ถามแบบนั้นเสร็จก็ถามว่า ทำไมโยมทั้งหลายจึงมานั่งร้องไห้กันที่นี่ เมื่อมารดาได้กล่าวว่าลูกเอ๋ย ญาติและมิตรทั้งหลายเนี่ยย่อมร้องไห้ถึงคนที่ตายแล้ว และยังเป็นอยู่แต่หายไป แต่คนใด ละกามแล้วทั้งหลาย แล้วจะกลับมาในกามนี้อีก ลูกรัก ญาติและมิตรทั้งหลายย่อมร้องไห้ถึงคนนั้นก็เลยบอกว่า คนใดเนี่ยคือเณรนั่นแหละ ละจากกามแล้วออกบวชแล้วเนี่ยมีความกระสันอยากจะสึกกลับมาเสพกามอีก ญาติทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยร้องไห้ ให้กับเณรนั่นแหละ ท่านยังกล่าวว่าเพราะฉะนั้นญาติและมิตรทั้งหลายเนี่ยย่อมร้องไห้ถึงบุคคลคนนั้น บัดนี้นางเมื่อจะแสดงโทษในการอยู่ครองเรือนแก่สามเณรนั้น จึงกล่าวเป็นคำเป็นต้นว่าเท่าลึง ท่านอธิบายว่าคำว่าเท่าลึงได้ยินว่าการอยู่ครองเรือนเหมือนกับเท่าลึงเพราะมันมีอะไร มีความร้อนระอุเท่าลึงเนี่ยมันก็คือขี้เถ้าที่กบไฟอยู่ใช่ไหม แบบนั้นเนี่ยการอยู่ครองเรือนนั่นแหละก็จะมีลักษณะ ของความร้อนระอุ เพราะนั้นการออกจากเรือนบวชในพระศาสนาแล้ว เหมือนสิ่งของที่เขาขนออกแล้วจากเรือนที่ถูกไฟไหม้คือบุคคลใดที่ออกจากเรือนแล้วบวชแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับการขนของ ที่อยู่ในเรือนที่ถูกไฟไหม้อยู่นะออกไป แต่ถ้า บุคคลใดยังปรารถนาจะถูกเผา อยู่ในเรือนก็คือ ปรารถนาในการอยู่ครองเรือน ก็เป็นเช่นกับที่ถูกเผา ไหม้อยู่นั่นเองคือกลับไปให้ถูกเผาอยู่นั่นเอง เมื่อมารดากล่าวอยู่อย่างนั้นน่ะสามเณรก็กำหนดได้ แล้วก็ได้อะไรมีสติเกิดขึ้นมีความมีหิริและโอตตัปปะเกิดขึ้นจึงกล่าวว่า เราไม่ต้องการเป็นคฤหัสถ์อีกแล้ว ครั้งนั้นมารดาของสามเณรนั้นก็มีความยินดี แล้วก็ดีใจได้กล่าวว่าดีละดีละลูกรักดังนี้แล้ว ก็ได้ถวายโภชนะอันปาณีต ให้ฉันแล้วจึงถามว่าลูกเจ้าอายุกี่ปี สามเณรตอบว่าแม่20 ปีบริบูรณ์ อุบาสิกาจึงกล่าวว่า ลูกถ้าเช่นนั้น ขอเจ้าจงทำการอุปสมบทเถิด ได้ถวายผ้าจีวรแล้วสามเณรนั้นก็ได้ทำ จีวรได้นำจีวรแล้วก็อุปสมบท เรียนพระพุทธพจน์อยู่ ทรงพระไตรปิฎกยังพระพุทธพจน์ เหล่านั้นให้บริบูรณ์ ในอาคตสถานแห่งศีลเป็นต้น ไม่นานนักเนี่ยสามเณรก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ อันนี้ก็เป็น พระธรรมกถึก ผู้ใหญ่รูปหนึ่ง สามเณรนั้นมีอายุได้120 ปีเลยนะนี่บอกหลังจากที่ได้บวชเป็นพระแล้วเนี่ยก็ดำรงอยู่ในเพศ ของภิกษุนั่นน่ะ เป็นพระธรรมกถึกผู้ใหญ่ เป็นผู้ที่มีชื่อเสียง ไปทั่วชมพูทวีปแล้วก็ปรินิพพาน ก็จบนะในเรื่องของสานุสามเณรเป็นการกล่าวถึงว่าการที่ บุคคลผู้มีศีลเนี่ยในพระสูตรนี้เนี่ยท่านจะกล่าวไว้ว่า บุคคลใดเป็นผู้มีศีล รักษาอุโบสถศีลอยู่เป็นประจำ บุคคลเหล่านั้นเนี่ยจะไม่ถูกอมนุษย์เข้าสิงได้ เพราะว่าอะไร บุคคลผู้มีศีลเนี่ย จะเป็นที่ เคารพที่เกรงใจของเหล่าอมนุษย์ แล้วที่สำคัญเหล่าอมนุษย์เนี่ยก็จะให้ความคุ้มครองด้วย ถ้า บุคคลใดเป็นผู้มีศีลอยู่ในสถานที่ใดแล้วก็แต่ แล้วอมนุษย์ไม่ดูแล เป็นเหตุให้ผู้มีศีลนั้นเนี่ยได้รับความเดือดร้อน จากอมนุษย์ตนอื่นแล้วเนี่ย อมนุษย์ที่อยู่ในบริเวณนั้นก็จะถูกตำหนิ ติเตียนจาก สมาคมยักษ์ แล้วก็สมาคมของเทวดาด้วยเพราะนั้นการที่พวกเราเป็นผู้ที่มีศีล มีความสำรวมระวัง การที่เรามีศีลแบบนั้นนั่นแหละก็จะเป็นที่รักใคร่ ของเหล่าอมนุษย์ก็ขอให้พวกเราเนี่ยรักษาศีลของเราให้ดี การสมาทานศีลห้า เป็นศีลของความเป็นมนุษย์ นะที่เขาเรียกว่ามนุษยธรรมนั่นแหละ คือธรรมที่ยังความเป็นมนุษย์ให้เกิดขึ้น ถ้าเรารักษาศีลห้าได้บริบูรณ์ เราก็จะเป็นผู้ที่ได้ อัตภาพของมนุษย์ในคราวต่อไป อาตมาก็นำเอาสิ่งเหล่านี้มา เพื่อบอกกล่าวให้เราได้ นำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อยังประโยชน์ของตนเนี่ยให้สูงสุดก็ขออนุโมทนาบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้เป็นผู้ มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอให้พวกเราทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุข เป็นผู้มีสติและมีปัญญาฉลาดในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อความสิ้นไปแห่งวัฏทุกข์กล่าวคือการบรรลุถึงมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ